สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีอะไรใหม่มาเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกทุกคนน่าจะรู้นะครับ ก็คือหมัดหิมะนั่นเองนะครับผมหรือหมัดกะโหลกหิมะนั่นเองนะครับผมเรียกได้2อย่างเลย ซึ่งตรีมหิมะปีนี้นะครับผมเป็น กะโหลกสีแดงหรือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับแดงขาวนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะ ก่อนจะไปดูนะครับผมว่ามันควรสุ่มดีไหมหรือยังไงเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปพี่ไปที่แนะนำเลือกตัวละครฟรีหรือผู้รอดชีวิตคนใหม่นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือไม่สามารถรับได้แล้วนะครับผมก็รับได้วันเดียวที่25เท่านั้นนะครับผมก็ตรงนี้เลย เอาตัวไหนไปมั่งครับผมเม้นมาบอกพี่หน่อยพี่แนะนำให้เอาตัวนี้ไปนะครับผมตัวนี้ก็คือถ้าเกิดเรามีเห็ดเราจะเพิ่มเลือดได้เร็วมากคือจุกหนีจุกหนีเพิ่มเลือดกลับมาเลือดเต็มอย่างไวเลยก็คือ A124 อะไรสักอย่างชื่อเลยนะลืมไปแล้วนะครับผม อ่ะแล้วก็ครูสำหรับสายค้นหานะครับผมก็ไปใส่กับออโทรแล้วก็โมโคนะครับผมบอกได้คำเดียวว่า เด็ดดวงมาก 4v4 นี่ร้องนะครับผมแล้วก็วูคองน่าจะเอากันเยอะอยู่นะครับผมสำหรับคนที่อยากแบบยิงจุกไปต้นหญ้าแล้วกลับมายิงอีกโอ้โหบอกได้คำเดียวว่า อย่างดีนะครับผมลด cooldown วูคองก็ดีเหมือนกันแล้วก็ไฮยาโตะนะครับแอคแท็กเกอร์นะครับผม1-1นี่ชนะขาดลอยเลยนะครับผม แล้วก็ นี่เลยระเบิดโปรยปลายนะครับผม ก็คืออันวาโลนะครับผมก็ประมาณนี้เลยทั้งหมดก็แนะนำไปก็จำไม่ได้แล้วนะแต่ก็แนะนำไปในคลิปนั้นก็ไปดูได้นะครับผมที่เอาไปเม้นมาบอกนะครับเอาตัวไหนไปมั่งส่วนพี่นี่คือไม่สามารถรับได้แล้วนะครับผมก็มีครบทุกตัว แต่จะลองกดดูดิมันจะได้ไหมวูบล่าก็ดีนะกดเปี้ยงโอ้โหได้ด้วยนะครับผมแต่ก็ซ้ำนะก็ประมาณนี้เลยครับ มาต่อสำหรับสายฟรีนะครับผมสำหรับสายฟรีอย่าลืมมาเล่นนะครับผมโหมดโรนวูฟหรือหมาป่าเดียวดายนั่นเองนะครับผม5เกมเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงหรือธรรมดา ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะอะไรเราจะได้ทางด้านของอาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็ชิ้นส่วนความทรงจำสีทองนะครับผมแล้วก็กระทะสีแดงน้ำแข็งนะครับผมมีเปลวไฟแบบร้อนระอุเลยนะครับผม ซึ่งเล่นนะครับผมโหมดหมาป่าเดียวดายลงไปเล่นเลยนะครับหมดเขตน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผมก็ ประมาณไม่เกินตี 4นะ ก็รับเลยเล่น5เกมเท่านั้นครับได้แล้วพรุ่งนี้ก็คือวันที่27ใช่ไหมวันนี้ลงคลิปวันที่26 27ก็จะมีกิจกรรมใหม่ครับ New Age The New Age นิคมรกร้างนั่นเองนะครับผม นี่เลยกระทะใบนี้เลยโหสวยด้วยสวยด้วยสำหรับสายฟรีได้มีดแล้วก็ได้กระทะด้วยโอ้โหสวยนะครับผมกดรับมาเลยนะครับถือเท่ๆโก้ๆไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับของที่เราได้มาก็จะมีทางด้านของมีด หรือบาเจนเต้นะแล้วก็กระทะคูรากิงคูราคิงคูราคิงคูรากิงอะไรล่ะ นี่มีดสวยสองอันนี้คือฟรีนะครับผมส่วนเคียวนั้นมันต้องเติมนะไม่เป็นไร ก็เอาคนที่ไม่เติมก็ได้นี่ก็เท่แล้ว เท่แล้วนะครับผม ต่อไปเราจะมาพูดถึงนะครับผมทางด้านของ ลาย paint นะครับผมสำหรับคนที่ถามมานะครับผมว่า ไอ้พี่มันเล่นยังไงมันถึงจะได้ อันนี้จะเริ่มวันที่ 29 30 31 แล้วก็ 1 2 3 4 5 อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือการ login รับลาย paint นี้นะครับผมก็ดูน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะเขาดาวข้ามปีนะครับผมเริ่มวันที่ 29 นะก็น่าจะรู้กันแล้วนะก็ต้องดูด้วยมันเขียนหมดนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูหมัดน้ำแข็งกะโหลกน้ำแข็งดีกว่านะครับผมรีวิวเลยว่าควรไหม โอ้โหเปิดมาถึงกับช็อกนะครับผม ซึ่งไม่น่าเปิดเลยคือเหมาตู้นะเว้ยคือมันแบบมันเหมือนเป็นตาบาปเปิดมาแบบช็อกเลยอ่ะ เกือบ 2,000 เพชรอ่ะโห แล้วเอาชุดซานต้าอีกชุดซานต้านี่มีตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วแล้วมั้ง เวอร์ไปปีที่แล้วชุดซานต้านี่มีตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมหรือ 3 ปีที่แล้วก็ไม่รู้ลืมไปแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลย นี่เลยนะครับผมหมัดน้ำแข็งหรือหมัดกะโหลกนะครับความตื่นเต้นแห่งฤดูหนาวเป็นสีแดงขาวนะครับผมต่อยแล้วจะดังเสียงเหมือนหิมะ เหมือนละปาหิมะนะครับผม เป็นกะโหลกสีแดงนะครับผมดูดิ โคตรเท่ เฮ้ยมันเข้ากับชุดอยู่นะ ชุดสายฟรีนะดูดิ โอ้โหดูดิ ได้นะฟังดิ และสำหรับ ของชิ้นนี้ครับต้องใช้หมด3เหรียญนะครับผมซึ่ง3เหรียญนะเอาจริงๆครั้งที่แล้ว5เหรียญนะ พี่ลองเล่นดูนะเว้ยคือมันไม่เกินมันเหมือนแบบว่าเอาจริงๆว่ามันเป็นจิตวิทยานะครับฟังพี่นะครับผมดูท่าเธอก็เก่าๆนะครับไม่ได้มีนะอันนี้ไวกิ้งก็มีครั้งที่แล้วนะ คือสำหรับคนที่อยากได้นะครับผมอาจจะชอบก็ไม่เป็นไรเล่นได้ครับมันเหมือนเป็นจิตวิทยานะเว้ยเหมือนมันล็อกไว้ที่ 3,000 นะของพี่อ่ะ 3,600 นะแต่มันแค่ลดเหรียญมาแค่3เหรียญมันอาจจะได้ง่ายก็ได้นะครับบางไอดีแต่ของพี่มัน โอ้โหแบบ 3,600 อะไรเงี้ยก็คือมันเกินไปแล้วหมัดไม่ได้บวก stack อะไรนะครับผมก็ได้ความเท่ซื่อๆนะครับผม เท่เฉยๆดูดิก็เท่จริงอะแหละแต่หมัดบูย่าเท่กว่านะสำหรับพี่นะ <laughs> พี่ชอบสีเหลืองดำไง <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบก็จัดได้นะครับผมแต่ก็ตัดสินใจดูคิดดูนะมันอาจจะลดราคา3เหรียญก็จริงแต่ ยอดเพชรเท่าเดิม 3,000 2,000 อย่างนี้ทำไงอ่ะก็ประมาณนี้เลยก็ไปลองคิดดูเอานะครับผมจะเล่นแต่พี่บอกก็สวยถ้าใครไม่มีก็เอาไว้ได้นะครับผมก็ลองดูเผื่อได้1,000เพชรก็ยังดีนะครับผม มาเรามาส่งท้ายวันนี้วันสุดท้ายนะครับผมก็บ๊ายบายโบกมือลาเลยนะครับผมมันข้ามปี อย่าลืมเข้ามาเช็คนะครับผมก็กิจกรรมหมดวันนี้วันสุดท้ายแล้ว26นะครับผมไม่เกินเที่ยงคืนนี้ก็คือเที่ยงคืนของวันที่ 5:59 ทุกอย่างจะจบนะครับไม่สามารถ รับได้นะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ไม่เกิน27อ่ะก็มาเช็คดูนะครับผมไม้เบสบอลอะไรนี่ก็คือดูให้หมดเลยนะสำหรับไซฟี่ก็ น่าจะรับกันหมดแล้วนะครับผมก็เราต้องฟาดให้หมดนะครับผมอย่าให้เหลือ อะไรมานี่เราต้องฟาดให้หมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยฟาดไปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับมันข้ามปี 2022 ทุกอย่างก็จบนะครับภายใน น่าจะเป็นเที่ยงคืนหรืออะไรก็ว่ากันไปนะเที่ยงคืนแหละพี่ว่านะ ไม่ก็ตีหนึ่งตีสองนะก็ไม่รู้นะครับผมมันก็จะจบแล้วเราก็จะมาดูนี่เลย กิจกรรมใหม่นะครับผมก็คือต่อจากนี้เลยคือรวมพลข้ามปีรับไอเทมฟรีข้ามปีขยี้ค่ารับปีใหม่ แหมผู้ผิดผู้ถูกก็คือเป็นกิจกรรม New Age นะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้เลื่อนไปดูนิดนึงนะครับเข้าไปที่หน้าช่องพี่เลื่อนไปดูมีไอเทมอะไรมั่งแล้วมายังไงก็ไปดูนะครับผมซึ่งมันก็ระบุวันไว้แล้วเดี๋ยวจะรับยังไงเดี๋ยวต้องดูกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยอย่าลืมกด ติดตามนะครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ช่องพี่นะครับผมมา ให้เราเข้าไปดูนะครับผมสำหรับคนที่แบบเอ้ยงงมันคืออะไรวะก็ไปอ่านรายละเอียดได้นะครับผมรายละเอียด <laughs> ทำไมลิ้นมันพันกันวะวันเนี้ย ดู Into New Age นะครับผมซึ่งเหลืออีก1วันกับ3ชั่วโมงเอาเซ เหลืออีก1วันกับ3ชั่วโมงคิดดูเอานะครับจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้ว เตรียมพร้อมนะครับผมอาจจะมีเยติมาให้รับฟรีก็เท่ระเบิดเบอร์เลยนะครับผม รับรางวัลในเกมโอ้โหวันที่27ก็คือเปิดมาได้รับเบาะเลยนี่เห็นไหมนิคมรกร้างภายใต้นิคมอะไรก็ว่าวิกฤต นิคมรกร้างนี่กิจกรรมน่ารัก New Age เราก็มาดูนะครับผมมันคืออะไรมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมลองเข้ามาดูตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยอ่านรายละเอียดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอมาปุ๊บก็เดี๋ยวมาดูพี่สอนอีกทีหนึ่งก็จะได้นะครับผมและ อันนี้นะครับผม พี่ไปดูพี่คิดว่าพี่โดนคนเดียวไว้ 45% มันเหมือนมันเป็นประเด็นไว้มันเหมือนแบบแล้วจะลดทำไม 45% ถูกไหมบางคนได้ 60 70 ก็โอเคนะบางคนหนักกว่าพี่นะเว้ย40อ่ะเฮ้ยยังเจ็บอ่ะแต่ชุดเนี้ย พี่ยังคิดอยู่สองจิตสองใจว่าเอาดีไหมนะครับเพราะสวยอยู่นะ ตัวโกงเลยนะครับผม ตัวโกงใน Free Fire ทางด้านของ The New Age นะครับผม แล้วพี่ก็มาซื้อพวกหินผลึกนี้หมดแล้วสำหรับคนที่ลดถึง 70-80 เมตรมาบอกพี่หน่อยนะ คือทำไมมันลด 40 45อย่างนี้มันน้อยไปใช่ไหม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิวก็ สวยเท่แต่อาจเป็นกับดักนะครับผมก็เตือนไว้นิดนึงนะ ก็สำหรับคนที่โชคดีก็3เหรียญได้เลยก็ดีไปนะครับผมไม่เกิน1,000เพชรนะก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย นะครับผมแล้วก็อยากจัดก็จัดนะไม่ได้ห้ามนะครับผมและสำหรับคนที่อยากหาเว็บสุ่ม Free Fire ครับครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะหมุนเลยนะครับผม260หมดก็คือหมดนะครับแต่เราไม่ย่อท้อนะครับผมมาขนาดนี้แล้วต้องสุ่มให้หมด
ขอแนะนำเว็บนี้เลยครับผม
ไปเลยไปเลยมันต้องออกมั่งแหละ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  เอ้ยอุ้ยออกแล้วโอ้โหไอดีหัวค้างคาวแร็กนาร็อกเหรอเฮ้ย บ้า เกินไป สุ่มตั้งนานไม่ออกพอจะเลิกดันออกเพราะแบบว่าจะเอาให้หมดออกไว้สุ่มมาตั้งนานนะ ออกไว้ออกว่ะเหลือ240เลยเห็นไหมมันก็ตัดเครดิตและทั้งหมดนี่นะครับผมแล้วก็ไปติดต่อเพจนะครับผมมีเพจให้ด้วยนะ ก็ลองไปติดต่อดูนะครับผม ของรางวัลทั้งหมดเลยก็ แคปไปก็ได้อะไรก็ได้ไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับหูค้างคาวจริงไหมหัวค้างคาวจริงไหมแร็กนาร็อกจริงไหมกันนี่เลยนะครับผมนี่ โอ้ซีซั่นใหม่ด้วยนะครับผม map น้ำแข็งแล้วนะคือโอ้โหดูดีดูดี ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้ดูดิโอ้โหโคตรเอาโคตรเอาโคตรเอา โอ้ โหค้างคาวแร็กนาร็อกก็คือไม่ได้กลับมาแล้วนะ เชด ได้วะได้วะ Random FF นี่ได้วะสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมก็ลองดูครับผมโอเคเจอกันเว็บต่อไปครับผม ลองมาสุ่มเล่นๆนะเนี่ยได้เฉย